เอ่อเลี้ยงหมูค่ะ หมูขุนค่ะ เลี้ยงหมูขุน เอ่อจำนวน หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบตัวค่ะ สองฟาร์ม เริ่มก่อตั้งฟาร์มแต่ที่แรกคือปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ค่ะ แต่กี้ แถวนี้บ่ทันได้มีไทบ้านบ่ทันได้มีชาวบ้านเพิ่นย้ายเข้ามาแต่กี้มันเป็นป่าป่าบักม่วงป่ามะม่วงค่ะไทบ้านเพิ่นร้องเรียนแล้วหมู่แนะนำมาพวกฟาร์มนำกันล่ะแนะนำมาไปปรึกษากับหัวหน้ามงคลอยู่กรมพลังงานจังหวัดยโสธรกรมพลังงานเพิ่นซอยจังสั่นจังซี่ว่าซั่น
กลิ่นฟาร์มหมูเนี่ยนะครับกลิ่นฟาร์มหมู ก็ทาง พลังงาน ก็ได้ลงมาลงมาดูแล ทางอบตเราก็ร่วมมือ ประชาคมหมู่บ้าน ให้บอกว่าเออเขาต้องการ ก็ลองลองดู ตอนนี้งบมันก็มาแล้วครับผม ได้รับหนึ่งละ ก็ประเภท สิ่งแวดล้อมการการเหม็นหรือการเนี่ยสองได้รับรับ การ ใส่แก๊ส แก๊สธรรมชาติจากมูลขี้หมูนะครับ
เป็นร้านค้าเล็กๆค่ะ ขายทอดไก่ตอนเช้า แล้วก็ลูกชิ้นส้มตำต้มก๋วยจั๊บ ได้ประโยชน์ค่ะ เพราะว่าช่วยลดค่าใช้จ่าย ในเรื่องของแก๊สนะคะ เพราะว่าแต่ก่อนนี้ทำก็ ประมาณอาทิตย์ละหนึ่งถัง แต่ตอนนี้มีแก๊สตัวนี้เข้ามาก็ช่วยได้เยอะค่ะ
ตัวที่มันประหยัดคือเราไม่ต้องหาฟืน ตัวนั้นคือทุ่นแรงในการหาฟืนมาประกอบอาหาร แล้วก็ปกติก็ใช้แก๊สอยู่ประมาณ ถังหนึ่งจะใช้อยู่ประมาณสองเดือน ตอนนี้เราเริ่มใช้แก๊สมาเกือบจะเดือนแล้ว ก็ก็ยังไม่ได้เติมถังแก๊สที่เติมไว้อะนะคะ มันก็น่าจะประหยัดในส่วนที่ต้องเติมแก๊สที่ต้องเป็นค่าใช้จ่ายออกไปอะค่ะ
สืบเนื่องจากที่ผ่านมาก็จะมีประเด็นในการร้องเรียนในการทำฟาร์มสุกรนะฮะ อยู่ย่านตำบลทุ่งมนนะ ประจวบกับทาง สำนักงานพลังงานจังหวัดยโสธรของเราเนี่ยก็ได้รับงบประมาณในการสนับสนุนทำระบบก๊าซชีวภาพ ความร่วมมือระหว่างทางอบต.นะฮะ ทาง กลุ่มผู้มีส่วนได้เสียประชาชน แล้วก็ทางตัวเจ้าของฟาร์มเองชื่อปาริฉัตรฟาร์มนะฮะงบประมาณที่ได้รับมาอุดหนุนผ่านไปที่ องค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งมนนะฮะคาดว่าน่าจะเกิดประโยชน์นะฮะ นอกจากการลดของเสียของมูลสัตว์นะฮะ ก็จะสามารถนำก๊าซชีวภาพเนี่ย มาใช้ในการทดแทนก๊าซ แอล พี จี ได้ น่าจะเป็นประโยชน์ต่อ ผู้มีส่วนร่วมอยู่ในพื้นที่ดังกล่าวครับ